สอเสือ เสือ ถ้าฝันว่า ได้เห็นเสือ และได้ขี่บนหลังเสือ ไม่ว่าจะเป็นความฝันของหญิงหรือชาย ทำนายว่า จะมีอำนาจวาสนา มีบารมีสูงส่ง จะได้รับการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจคอยอุ้มชูส่งเสริม แต่ถ้าฝันว่าโดนเสือกัดเอา ทำนายว่าผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาจะให้โทษ เลขเสี่ยงโชค 98 23 48 429 สวดมนต์ ฝันว่า ได้นั่งสวดมนต์ภาวนา ระลึกถึงคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ คุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำนายว่าจะหมดเคราะห์หมดโศก หายจากโรคภัยไข้เจ็บ ศัตรูจะแพ้พ่าย โชคลาภจะตามมาสู่ครอบครัว เลขเสี่ยงโชค 87 94 97 748